สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 501 ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปบรรยาย วันนี้เราจะมีเรื่องของสุขภาพอีกเรื่องหนึ่งมาฝากกันนะ ก็ เวลาเราท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย เราไม่จำเป็นต้องกินยานะ เดี๋ยวเรามีเรื่องเล่าให้ฟังนะ ก็ปีที่แล้ว เราก็ไปกิน อาหารค็อกเทลนี่ไงค็อกเทลนะเนี่ย ที่ โรงแรม แถวแถว ไอคอนสยาม นะ เป็นงานเลี้ยงเจ้าภาพเป็น CEO ของ Toyota นะ ก็เป็นคนจีนว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเขา จัดงานเลี้ยงแบบค็อกเทล แต่ มีโต๊ะนั่งแบบโต๊ะจีนเลยนะ ก็คือนั่ง ไม่ต้องไปนั่งยืนกินค็อกเทลแบบที่เขาทำกันนะ เราก็นั่งโต๊ะสบายเลย เสร็จแล้วเขาก็มาเสิร์ฟนะ เป็นของทอดทั้งนั้นเลยนะ โอ้ 6-7 อย่างมั้ง นี่ก็ทอด นู่นก็ทอด นู่นก็ทอด มาแล้วก็กินกัน ก็ไม่ได้กินเยอะนะ จานหนึ่งก็กินกินกันไป ถ้ามีใครไม่กินเราก็กินอีกก็เหลือก็ประมาณสัก1หรือ2ชิ้นแค่นั้นเอง แต่มัน 6-7 อย่างนะ เพราะของทอดก็รู้อยู่แล้วมันเป็นพวกน้ำมันทอดซ้ำ แล้วน้ำมันเขาดำหรือเปล่าก็ไม่รู้ พอกินไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราเอ้ยไม่ไหวแล้วอะ มันรู้สึกว่ามันท้องอืดๆยังไงไม่รู้ คล้ายๆว่าอาหารมันไม่ย่อยไง เสร็จแล้วเราก็ลุกไปที่เขาจะมีซุ้มอยู่ข้างๆนะ ข้างนอกอ่ะ ข้างนอกเขาจะมีซุ้ม เรียงเลยนะ หลายๆอย่าง ใครอยากกินอะไรก็ไปเลือกกินได้เลย แล้วก็ไปเดินดู เพราะไม่มีแป้ง เพราะเรากินแต่ของทอดๆ ยังไม่ได้กินพวกข้าว กินพวกแป้งอะไรเลยนะ มันก็มีพวกบะหมี่นะ แต่บะหมี่รู้สึกว่าหาไม่เจอ รู้สึกว่าจะมีแต่หาไม่เจอ ไปเจอผัดไทย เราก็ เอาผัดไทยแล้ววะ ก็ เอาผัดไทยมากิน กินเสร็จก็ไปเจอเกี๊ยว แต่ไม่ใช่เกี๊ยวทอดนะ เกี๊ยวซ่า ไม่ใช่ทอดนะ รู้สึกว่าเขาจะลวกเอา เขาก็สั่งเกี๊ยวซ่ามา กิน แล้วก็อีกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละก็กินอ๋อมีไอติมด้วย แล้วก็กินไป นะโอเคพอไหวละแล้วก็ไปนั่งโต๊ะแต่ไม่ได้เสิร์ฟแล้วนะ คือทุกคนก็ไปหากินกันว่าอยากจะกินอะไรก็ไปเลือกเอา เสร็จแล้วก็กลับบ้าน 3 ทุ่มกว่ามั้ง ถึงบ้านประมาณ 4 ทุ่มกว่า เรารู้เลยว่าเว้ยมันแย่แล้วอ่ะ ท้องแน่น ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุก โอ้ ไม่เคยเป็นนะ ผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน คือลักษณะของอาหารที่มันไม่ย่อยอ่ะ เพราะเรากินแต่พวกน้ำมันทอดซ้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็เลยเอ๊ะทำไงดี เพราะว่า ไอยาประเภทพวกนี้เราก็ไม่มีเก็บไว้เลยนะ เพราะไม่เคยเป็น พวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกอีโนใช่ไหม อีโน แล้วก็ มิลาซิด มิลาซิดนี่เป็นยาลดกรดนะ เราก็ไปหายาเคลือบกระเพาะมีอยู่ แล้วก็ไปหามากิน กินไปก็ รอรอรอ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ ก็เลยเดินเข้าไปในสวนนะ เรามีสวนหย่อมเล็กๆ ปลูก พริก ปลูกตะไคร้นะ ปลูก ขิง นะ เพราะเราซื้อขิงแก่มาแล้วเราก็ไปปลูกเอาไว้ แล้วก็ไป ได้มาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปต้ม ต้มแบบ แก่ๆเลยนะ แล้วก็ต้มแก่ๆแล้วก็ กินเลยนะ ใส่ถ้วยเล็กๆ ก็ประมาณสัก1/4ถ้วยได้มั้ง กินไป กินไปแล้วก็ไม่นึกว่าเราจะ ดีขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่แล้วก็นั่งทำคอม นั่งดูนู่นดูนี่นะ ประมาณสัก20หรือครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแหละ เฮ้ย โล่งเลยอ่ะ ทุกอย่าง หายหมดเลย ไม่แน่น ไม่จุก ไม่อืด ไม่อะไรแล้วอ่ะ อาหารย่อยสบายเลย เสร็จแล้วเราก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอน ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมา ทุกอย่างปกติไม่เป็นอะไรแล้ว นะครับ เพราะว่า อาหารค็อกเทลพวกนี้มัน ไม่รู้นะ ทำไมต้องเป็นของทอดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ ก็ ไม่ค่อยถนัดด้วยนะกินของประเภทพวกนี้ คือของทอดๆปกติผม กินเยอะไม่ได้อะมันกินแล้วมันรู้สึกว่าหลายๆอย่างนี่ มันจะไม่ย่อยไง นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในขิงมันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ เรามาดูขิงกันนะ อันนี้คือขิงแก่นะ ผมเชื่อว่า ไม่มีใครไม่เคยกินขิงนะไม่ว่าจะเป็นน้ำขิงหรือขิงอ่อน นะ เพราะว่า มันเป็นพืช ที่เราใช้ ทำ อาหารอยู่แล้วนะครับ มันก็ จะเรียกว่าเป็นสมุนไพรก็ไม่ผิดนะเพราะพืชมันก็คือสมุนไพรอยู่แล้ว ผักมันก็คือสมุนไพรอยู่แล้วนะครับ ขิง ประกอบด้วยสารเคมีมากกว่า 400 ชนิด นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็อย่าไปกินบ่อยๆทุกวันนะ มันมีประโยชน์ก็จริงนะแต่มันก็มีสารที่ไม่มีประโยชน์และก็ร่างกายก็จะต้องกำจัดมันทิ้งอยู่ตลอดเวลา ทางตับแล้วก็ไตนะ เราก็กินเมื่อจำเป็น หรือกินบ้าง เป็นครั้งเป็นคราวอะไรประมาณนั้นนะ ขิงมีสรรพคุณมากมาย ช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้ออาเจียน ได้หมดเลยนะครับ เราจะยกตัวอย่าง สารที่ช่วยในการ ขับลม อาเจียนแก้อาเจียนหรือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะอย่างเช่น gingerol gingerol ตัวนี้ก็จะเป็นคีโตนนะเป็นสารประเภทคีโตนชนิดหนึ่ง นะให้ดูตรงนี้นะนี่คือกรุ๊ปของคีโตนอยู่ตรงนี้นะ ก็คือ C แล้วก็ C double bond O แล้วก็ C เนี่ยมันเป็น functional group ของคีโตนนะ อีกตัวหนึ่งคือ shogaol shogaol ก็เป็นคีโตนเหมือนกันนะ เนี่ย C C double bond O C นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ diterpenoid ตัวนี้ก็เป็นคีโตนเหมือนกันแต่มันเป็นคีโตนคู่เลยนะเนี่ยมันมี C C double bond O แล้วก็ C C double bond O แล้วก็ C นะครับ ก็ พอเรา ท้องแน่นอาหารไม่ย่อยรู้สึกท้องอืดเราก็กินขิง นะกินนิดนึง มันก็หายโล่งเลยนะสบาย นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ RO 4 ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาทจาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ